ในหัวข้อนี้นะคะเรามาดูโครงสร้างของเว็บไซต์นะคะ เพื่อเราจะไปบริหารแล้วก็จัดการกับเว็บไซต์ของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นไฟล์ นะคะเว็บเพจหรือก็ไฟล์รูปภาพหรือไฟล์เอกสารอื่นๆที่มีอยู่ในเว็บไซต์นะคะ ในการบริหารจัดการเว็บไซต์นั้นเราจะใช้นะคะ Panel File เราจะใช้ปุ่มนะคะ Expand Collapse นะคะไปแสดง ไฟล์ต่างๆที่มีอยู่ในเว็บไซต์ของเรานะคะที่ Windows Site นะคะ ให้คุณเปิดนะคะ Panel File ขึ้นมาจากการเลือกเมนู Windows แล้วเลือกไฟล์หรือกด F8 นะคะคุณจะได้ Windows File โทษค่ะคุณจะได้ Panel File ปรากฏขึ้นมา ใน Panel File ตรงนี้ก็คือ ชื่อของเว็บไซต์นะคะที่เราทำงานอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นโฟลเดอร์ที่เราเก็บเนื้อหาต่างๆเอาไว้นะคะ ซึ่งแต่ละโฟลเดอร์นั้นก็จะแยกหมวดหมู่เพื่อใช้ในการบริหารจัดการไฟล์ให้ง่ายขึ้นนะคะเช่น Image ตรงนี้เราก็จะเก็บรวบรวมรูปภาพทั้งหมดที่เราใช้ในเว็บไซต์นะคะ มัลติมีเดียนี้เราก็จะเก็บพวกแฟลช พวกไฟล์เสียงไฟล์ Movie นะคะแล้วก็ไฟล์พวก MP3 อะไรต่างๆไว้ในนี้ Photo Album นี่เราจะเก็บอัลบั้มที่ รูปภาพนะคะที่เราสร้างจากคำสั่ง Photo Album มาไว้ แล้วก็เว็บเพจนะคะเว็บเพจตรงนี้คือเราจะเก็บรวบรวมเว็บเพจทั้งหมด นะคะที่มีอยู่ใน เว็บไซต์ของเรานะคะ จากนั้นก็จะมีปุ่มเกี่ยวกับ Flat Button อยู่ด้วย นะคะส่วนไฟล์ที่ชื่อว่า index นี่เราจะไว้นอกสุดเลยนะคะไว้ที่ root ของตัวเว็บไซต์เพราะว่าเวลาเรียกใช้งานนั้น ไฟล์ index จะต้องอยู่ด้านนอกนะคะเวลา เราเข้าที่เว็บไซต์ก็จะได้โหลดไฟล์ index ตัวนี้ขึ้นมาเป็นแบบแรก การทำงานกับไฟล์ที่อยู่ในนี้นั้นเราสามารถทำได้โดยการ เลือกคำสั่งนะคะที่เราต้องการ นะคะโดยการเปิด ดูไฟล์สมมติว่าถ้าคุณจะลบไฟล์ตรงนี้นะคะสามารถทำได้โดยการ คลิกที่ชื่อไฟล์รูปภาพนะคะแล้วก็กด delete ที่แป้นคีย์บอร์ดนี่คือลบไฟล์ ถ้าต้องการเปลี่ยนชื่อไฟล์ก็คลิกซ้ำที่ชื่อนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะจะเห็นว่า จะมีเคอร์เซอร์ปรากฏอยู่ คุณสามารถที่จะ เปลี่ยนชื่อไฟล์ได้ นะคะ หรือคลิกแล้วเปลี่ยนกลับมาเป็นอย่างเดิมก็ได้ทดสอบคำสั่งนะคะ แล้ว enter คุณสามารถที่จะ copy ไฟล์นะคะ แล้วก็ย้ายไฟล์ที่อยู่ภายในโฟลเดอร์ต่างๆเหล่านี้ได้นะคะ โดยการคลิกขวาแล้วเลือกคำสั่ง edit ในคำสั่ง edit นั้นจะมี cut copy paste delete duplicate duplicate คือทำซ้ำแล้วก็ rename คือเปลี่ยนชื่อ คือเราสามารถที่จะใช้คำสั่งนี้ในการบริหารจัดการไฟล์ภายในเว็บไซต์ของเราได้นะคะ คุณจะ copy หรือจะ paste นะคะเลือกได้ นอกจากนี้เรายังสามารถที่จะใช้คำสั่งนะคะที่ใช้ในการจัดการกับไฟล์นี้โดยการคลิกที่ Option Menu ข้างบนนะคะ เขาจะแยกหมวดของคำสั่งได้หลายหมวดด้วยกันก็คือหมวดไฟล์ คือเกี่ยวกับไฟล์ไม่ว่าจะเป็น new file new folder สั่งเปิดไฟล์ rename file delete ก็คือใช้เหมือนกับที่เราใช้เมื่อกี้นะคะ preview in browser check hyperlink นะคะ แล้วก็ใส่ design note ตรงนี้นะคะ ถ้าเมนู edit ก็คือเมนูเหมือนกับที่เราคลิกขวาเมื่อกี้ แต่จะมีคำสั่งพิเศษเอาไว้ในการตรวจสอบ หรือเลือกไฟล์ที่อยู่ในเว็บเซิร์ฟเวอร์ได้ด้วยนะคะ View ก็คือการแสดงผลของไฟล์ ไฟล์ที่นะคะเราใช้งานนั้นจะมีมุมมองของไฟล์หลายแบบนะคะ จะเป็น site file sitemap นะคะ แล้วก็ site FTP log ด้วยนะคะ ส่วนเมนู Site อันนี้เราจะใช้ในการจัดการกับไซต์ จะเหมือนกับที่เราใช้จากคำสั่งเมนูตรงนี้นะคะ แล้วเลือกคำสั่ง manage site แต่ที่ option เมนูตรงนี้ถ้าเราเลือกไซต์นี่ก็จะมี new site สร้างไซต์ใหม่ แล้วก็ manage site แล้วก็บริหารไซต์นะคะ มีคำสั่ง get get คือดาวน์โหลดจากเว็บเซิร์ฟเวอร์ไว้ที่เครื่อง put ก็คืออัปโหลด แล้วก็ synchronize เอาไว้ตรวจสอบไฟล์ต่างๆ เช็ค site wide อะไรต่างๆนะคะ ซึ่งตัวนี้จะใช้ในการจัดการกับไซต์นั่นเอง แล้วก็จะมี help นะคะ ก็มีคำสั่งในการแสดงพวก panel ต่างๆ ที่อยู่ในนี้ด้วยนะคะ แต่เราจะมีวิธีการทำงานกับไฟล์ง่ายๆ วิธีหนึ่งก็คือเราจะใช้ Windows ที่ชื่อว่า Site ในการจัดการกับไฟล์นะคะ ภายใน Panel Site นี้จะมีปุ่มไอคอนต่างๆ ให้เราใช้งานอยู่ ปุ่มแรกนี้จะเป็นปุ่มที่ใช้ในการเชื่อมต่อนะคะ หรือ Connect เข้ากับเว็บเซิร์ฟเวอร์ที่เราไปเช่านะคะ หรือเรามีพื้นที่ที่เราจะไปวางเว็บไซต์เราบนอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะ ถ้าตัวปุ่ม Connect ตัวนี้นะคะ เป็นรูปลักษณะแบบนี้หมายถึงว่า ตอนนี้เรายังไม่ได้เชื่อมต่อกับเว็บเซิร์ฟเวอร์แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีการติดตั้งเว็บเซิร์ฟเวอร์ในอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้ว ถ้าคุณคลิกที่ปุ่มนี้นะคะ มันจะเชื่อมต่อกับเว็บเซิร์ฟเวอร์ที่คุณมีนะคะ ซึ่งโปรแกรมจะแสดง dialog แสดงสถานะการ Connect เข้ากับเว็บเซิร์ฟเวอร์